สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Buddy นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาวางแผนเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็คู่เงินต่างๆที่เราสนใจนั่นเองฮะ time frame month นะครับผมมีโอกาสที่กราฟนะครับผมมีเป็น engulfing วิ่งขึ้นต่อนะครับมีโอกาสเปิดวันจันทร์มาอาจจะย่อลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นต่อนะครับผมอาจจะขึ้นต่อได้ ส่วน time frame week นะครับ time frame week นะครับผมก็แนวรับนะครับผมแนวรับสุดท้ายนะครับผมจะอยู่โซนนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะ ส่วนแนวต้าน สองพันหกสิบสาม นะครับ สองพันหกสิบ เนาะกับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ โซนนี้นะครับผมจะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับสำหรับ time frame week นั่นเองฮะ ส่วน time frame day เป็นสามเหลี่ยมณแนวต้านนั่นเองครับ แล้วเป็นสามเหลี่ยมแบบสมมาตรนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อนะ ถ้าเรามองตามตรงนี้นะครับผม divergence นี้นะครับนี่ก็เป็น hidden divergence นะใน time frame day นะครับผมมีโอกาสขึ้นต่อครับ ส่วน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับผมก็เป็นเหมือนกัน hidden divergence นะครับผมมี divergence เกิดขึ้น อาร์ เอส ไอ นะครับผมก็เป็น hidden divergence ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อสำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมโซนนี้นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวที่จะเบรกความร้อนแรงของขาขึ้นนั่นเองครับ ถ้าหลุดโซนนี้นะครับผมก็อาจจะอาจจะมีแนวโน้มที่เป็นขาลงได้นั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์แล้วก็อาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็ได้ในภาพใหญ่ ก็ถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ แผนของผมก็คือว่ากราฟมันอาจจะลงมา test ตรงนี้สีฟ้านะ อาจจะขึ้นต่อทำ high เลยก็ได้นะครับ หรือว่าแผนสองกราฟอาจจะหลุดแล้วลงเลยนะครับผม ซึ่งมันมีโอกาสที่เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม หรือว่ากราฟเนี่ยอาจจะทะลุขึ้นไป แล้วลงมา test เส้นนี้ แล้วก็ขึ้นต่อมาโซนนี้ ก็มี สาม แผนนะครับผม ซึ่งลองดูหน้างานแล้วกันวันจันทร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมกับกราฟทองคำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผนของผมแล้วกันเนาะใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ ก็ไปหาจุดเข้านะครับผมใน time frame เล็กๆเอาแล้วกันนะครับผมดู price action ดูอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆถนัดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผนของผมแล้วกันเนาะ คือผมก็ไม่มั่นใจตรงๆเลยนะครับว่าทองเนี่ยไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะไปทางไหนนะครับ แต่ถ้าเล่นตามแผนเนาะผมอาจจะ sell อาจจะ buy จุดนี้ย่อ buy นะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นต่อ stop loss โซนนี้นะครับ นี่ stop loss โซนนี้นะครับ เส้นล่างตรงนี้นะครับ เป็น stop loss มันเขียนได้ใช่ไหม ผมก็ไม่เคยใช้ trading view แบบจริงจังสักทีหนึ่งเนาะ นี่ตรงนี้นะครับเป็น เอส แอล นี่นะครับ เอส แอล ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ buy นะครับ buy หนึ่ง อี เอ็น นั่นนะครับ เป็นจุดเข้าแล้วกันครับ อ่ะ นี่นะครับผม เอส แอล หนึ่ง อี เอ็น หนึ่ง นะครับ แผนแรกนะครับ แผนแรก ประมาณนี้ ส่วนแผนสองนะครับ แผนสองเนี่ย เข้าตรงนี้ครับ อ่ะ สองนะ นี่ตรงนี้ครับ แล้วก็ เอส แอล สอง ก็คือโซนนี้ ตรงนี้ครับ เอส แอล สอง คือตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เอส แอล สอง ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะ เอส แอล โซนนี้นะครับผม โอเค แผนสามนะครับผม ก็คือ นี่เลย นี่เข้าโซนนี้ครับ เข้าตรง หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เอส แอล ก็ บนนี้แหละนะครับ บนนี้ บนนี้แหละนะครับผม แต่ก็ ถ้าพูดตรงๆนะครับผม ไอ้จุดเข้าที่สองเนี่ย มันก็ไม่น่าเข้านะ เออ นะครับ เพราะว่าถ้าผมเข้าตรงเนี้ย ผมอาจจะโดน เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมอาจจะโดน stop loss ได้เร็วมากเลยนะครับ มันอาจจะเด้งขึ้นก็ได้นะ ตรงเนี้ย เออ ไม่ใช่ เอส แอล สอง สิ เอส แอล สาม ซึ่งความเป็นไปได้น้อยมากเลยนะครับ ที่มันจะเป็น มีโอกาสชนะนะครับผม ถ้ามองภาพนี้แล้ว เฮ้ย มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่ แผนสามเนี่ย อาจจะมีความเป็นไปได้น้อยมากเลยนะครับผม ซึ่งแผนสามเนี่ยผมอาจจะไม่เข้านะครับผม อืม เพราะว่ามัน มีความเป็นไปได้น้อยนะครับ ถ้ามองจากรูปตรงนี้เลยนะ แล้วก็แผนสอง แผนสองมีโอกาสที่เป็นไปได้ เพราะว่ามันเป็นการ follow trend เนาะนะครับผม แล้วก็แผนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ ย่อบายนะครับ ย่อบาย เป้าหมายก็คือเหมือนแผนสองนะครับ มุมมองถ้าพูดตรงๆก็คือย่อบายครับ ย่อบาย แนวโน้มทองขึ้น มากกว่าเซลล์มากกว่าลงนะครับผม ณ เวลานี้นะ ณ เวลานี้นะครับผม แต่ถ้าลงก็ไม่น่าจะเกินเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะ ไม่น่าเกินนะครับผม ในอาทิตย์นี้นะ ไม่น่าเกิน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ อืม ประมาณนี้ครับผม สำหรับการ วางแผนทองคำนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ถ้าแบบมีแนวโน้มหรือว่า ไม่คิดเห็นแตกต่างกับผมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Gold Buddy นั่นเองครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ Gold Buddy ขอลาไปก่อนนั่นเองครับ สวัสดีครับ